だるまさんが転んだ。
วันธรรมดาที่แสนน่าเบื่อ จู่ๆมันก็ได้กลายเป็นฝันร้ายที่ไม่อาจลืมเลือน As the God Will เกมเทวดาฆ่าไม่เลี้ยง เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นที่ห้องเรียน จู่ๆก็มีบางอย่างตกลงมา มันทำให้หัวของอาจารย์ที่สอนอยู่ถึงกับระเบิด ดารุมะ ตุ๊กตาลมลุกโบราณได้มาอยู่ตรงหน้าของพวกเขา แต่ว่านี่ไม่ใช่ดารุมะทั่วไป เพราะระหว่างที่ดารุมะมองมาที่พวกเขา ใครก็ตามที่ขยับ หัวของคนนั้นก็จะระเบิดทันที และนี่ก็คือเกมที่1กฎของเกมก็มีอยู่แค่ง่ายๆ ตอนที่ดารุมะหันหลัง พวกเขาจะสามารถขยับตัวได้ตามปกติ แต่ถ้าขยับตัวตอนที่มันหันมาแล้วก็ หัวก็จะระเบิดทันที ระหว่างที่ดารุมะหันไป มันก็มีบางคนพยายามออกจากห้อง แต่มันก็ไม่ได้ผล ประตูและหน้าต่างทุกบานไม่สามารถเปิดได้ ดารุมะหันกลับมา และคนพวกนั้นก็หัวระเบิด การตายของเพื่อนรอบข้าง มันทำให้บางคนไม่สามารถคุมตัวเองให้อยู่นิ่งได้ และคนคนนั้นก็หัวระเบิด กฎข้อที่2ของเกมถูกเขียนอยู่ที่หลังของดารุมะ ถ้ากดปุ่มที่หลังของดารุมะก่อนที่มันจะหันมาได้ เกมก็จะจบ แต่ว่ากฎก็ไม่ได้มีแค่นั้น เพราะบนหัวของดารุมะ มันก็มีเวลาที่กำลังเดินถอยหลัง เกมนี้มีเวลาที่จำกัด และมันก็ใกล้หมดเต็มทีแล้ว ถ้าไม่สามารถกดปุ่มก่อนที่เวลาจะหมดได้ พวกเขาทุกคนก็จะตาย เพื่อนในห้องทยอยตายไปทีละคน ตอนนี้เหลือผู้รอดชีวิตแค่2คนเท่านั้น ชุนและเพื่อนสนิทของเขา เวลาก็เหลือเพียงแค่1นาทีเท่านั้น เพื่อนให้ชุนเหยียบหลังและพุ่งตัวไปกดปุ่ม พวกเขาสนิทกันมาแต่ไหนแต่ไร เรื่องแค่นี้พวกเขาทำได้อยู่แล้ว ชุนเหยียบหลังเพื่อนและพุ่งตัวเข้าไปกดปุ่ม พวกเขาทำได้ เกมได้จบลงแล้ว ทั้งสองทำท่าดีใจประจำตัวพวกเขา แต่แล้วจู่ๆหัวของเพื่อนก็ระเบิด กฎข้อสุดท้าย ในเกมนี้ มันจะมีผู้รอดชีวิตเพียงแค่หนึ่งเดียว นั่นคือคนที่กดปุ่มและจบเกมได้ ในเกมที่1มีวิธีชนะเกมแค่ทางเดียวเท่านั้น นั่นคือการกดปุ่มก่อนที่มันจะหันมา หลังจากเกมจบ ดารุมะก็ได้บอกบางอย่างกับชุน แกเป็นหนู แมวกำลังจะมาแล้ว ชุนออกมาจากห้องแล้วเจออิจิกะ เธอเป็นเพื่อนกับเขามาตั้งแต่สมัยเด็ก ดารุมะตกมาตอนที่เธออยู่หน้าห้อง เธอก็เลยกดปุ่มและรอดชีวิตมาได้ แต่เธอก็โทษตัวเองว่าเธอเป็นสาเหตุที่ทำให้ทุกคนต้องตาย แต่ชุนก็พยายามบอกว่ามันไม่ใช่ความผิดเธอ ไม่มีใครรู้กฎข้อสุดท้าย แม้แต่เขาเองก็ฆ่าเพื่อนสนิทของเขาไป ทั้งสองพยายามพังกระจกเพื่อหนีไปจากโรงเรียน แต่แม้แต่ถังดับเพลิง มันก็ไม่สามารถทำลายกระจกได้ ไม่มีทางให้หนี ต้องเล่นเกมเท่านั้นถึงจะสามารถรอดไปได้ ทั้งสองเดินกันมาเรื่อยๆจนถึงโรงยิม มีคนมากมายอยู่ที่นั่น ประธานนักเรียนบอกให้พวกเขารีบใส่ชุด เพราะเกมที่2กำลังจะเริ่มต้น เกมที่2แมวจับหนู กฎของเกมนี้ก็มีอยู่แค่ง่ายๆ เอากระพวนไปใส่ที่คอแมว และเกมก็จะจบ มีชุดหนูถูกเตรียมไว้ ประธานนักเรียนเลยบอกให้ทุกคนใส่มัน จู่ๆพื้นของโรงเรียนก็เปิดออก แมวกวักขนาดใหญ่โผล่ขึ้นมาจากพื้น พอมาถึงมันก็ไม่รอช้า มันได้จับคนกินเป็นอาหาร ทุกคนหนีกันไปคนละทิศคนละทาง แต่แล้วอิจิกะก็ไปเจอของบางอย่างเข้า มันคือกระพวนที่มีเวลานับถอยหลัง ที่คอของแมวก็มีห่วงอยู่ พวกเขาต้องโยนกระพวนให้ลงห่วง โชคเองก็เข้าข้างพวกเขา เพราะที่โรงยิม มันมีนักบาสที่เก่งที่สุดของโรงเรียนอยู่กับพวกเขาด้วย อิจิกะรีบส่งบอลให้เขา เขาเองก็ตั้งท่าและชูมันทันที เขาซ้อมมาตลอด 365 วันไม่เคยหยุด เล็บฉีกมาครั้งนับไม่ถ้วน ทุกอย่างก็เพื่อการนี้ กระพวงกำลังจะลงห่วงที่คอแมว แต่เรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น แมวตัวนั้นใช้มือจับกระพวนไว้ และมันก็ขว้างขึ้นใส่นักบาสอย่างเต็มแรง และนั่นก็ทำให้เขาตายคาที่ แมวเริ่มกลับมากินคนอีกครั้ง แต่แล้วชุนก็สังเกตบางอย่าง แมวจะกินเฉพาะคนที่ใส่ชุด เขาจึงรีบบอกทุกคนถอดมัน และมันก็ใช่ แมวตัวนั้นหยุดนิ่งแล้วก็ไม่กินใคร แต่ว่านั่นก็แค่แป๊บเดียว แมวเริ่มกลับมากินคนอีกครั้ง เพราะไม่มีหนูให้กิน มันก็เลยหันมากินคนแทน ทุกคนต่างพยายามหนีเอาชีวิตรอด อิจิกะเผลอพลาดท่าและหกล้ม เธอกำลังจะถูกแมวกิน แต่แล้วชุนก็ช่วยเธอไว้ เขาใส่ชุดหนูแล้วเข้าไปหลอกล่อแมว แต่ว่าตอนนั้นเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่าง กฎอีกข้อของเกม คนที่ใส่ชุดหนู คนนั้นจะได้ยินเสียงของแมว และมันก็กำลังบอกว่ามันคันหลัง ชุนรีบปีนไปเกาหลังให้มัน คนที่เหลือเองก็ต่างมาช่วย การเกาหลังทำให้แมวเคลิ้ม และมันก็หลับไป โอกาสของพวกเขามาถึงแล้ว ที่เหลือก็แค่โยนกระพวนให้ลงห่วง แต่ว่าจู่ๆทุกคนก็เริ่มเถียงกัน พวกเขาก็ว่ามันจะเหมือนเกมแรก ทุกคนก็เลยแย่งกันโยนกระพวน แต่ว่านั่นกลับทำให้แมวตื่นขึ้นอีกครั้ง มันเริ่มกลับมากินคนอีกครั้ง เวลาก็เหลือไม่มากแล้ว ชุนเกิดคิดแผนบางอย่างขึ้นมาได้ เขาพาอิจิกะมาแอบในห้อง ชุนเอากระพวนและลูกบอลห่อด้วยชุดเอาไว้ เขาและอิจิกะวิ่งไปคนละทาง พวกเขามีโอกาส 50-50 แมวไม่มีทางหยุดลูกบอล2ลูกพร้อมกันได้ แต่ระหว่างนั้น แมวก็แอบเห็นว่าในมือชุนเป็นลูกบาส มันก็เลยเข้าไปข่วนอิจิกะ แต่ว่าทางอิจิกะก็เป็นลูกบาส เพราะว่าความจริงแล้ว ชุนได้เอาลูกบาสที่แตกห่อกระพวนไว้ เขารีบตั้งท่าและชูมันลงห่วงที่คอแมว กระพวงกำลังจะลงห่วง แต่ว่ามันกลับเด้งออกซะงั้น พวกเขาทุกคนกำลังจะตาย แต่แล้วก็มีชายคนหนึ่งกระโดดเข้ามา เขาหยิบกระพวนยัดใส่เข้าไปในห่วง อามายะ ชายประหลาดที่มักแยกตัวอยู่คนเดียว เกมได้จบลงแล้ว ทุกคนสามารถรอดชีวิตมาได้ แต่ว่าอามายะก็ฆ่าคนที่เหลือทิ้ง คนพวกนี้น่ะก็แค่ปรสิต เกาะคนอื่นเพื่อเอาชีวิตรอด คนพวกนี้น่ะสมควรตาย ชุน นายเองก็เป็นเหมือนฉัน นายน่ะร้องขอโลกใบนี้ เขาหยิบภาพถ่ายขึ้นมาให้ชุนดู ภาพที่ชุนกำลังสนุกกับการเล่นเกม แต่อิจิกะก็เข้ามาบอก ชุนไม่เหมือนนายสักนิด อามายะไม่พอใจและกำลังจะฆ่าอิจิกะ แต่แมวตัวนั้นก็พ่นควันบางอย่างออกมา และมันก็ทำให้พวกเขาสามคนสลบไป ในเกมที่ 2 วิธีชนะเกม เราได้ข้อมูลจากเกมแรกมาค่อนข้างมาก กฎจะค่อยๆออกมาทีละข้อ เราจึงควรหนีและรอให้กฎข้อที่จำเป็นออกมาซะก่อน ที่โลกภายนอก ทุกโรงเรียนถูกลูกบาศก์ขนาดใหญ่ครอบเอาไว้ ผู้คนต่างรู้รายละเอียดของเกม และพวกเขาก็ต่างเรียกผู้รอดชีวิตว่า บุตรแห่งพระเจ้า ชุนตื่นขึ้นมาในห้องปริศนา เขาได้เจอกับเพื่อนสมัยม.ต้น ในห้องนี้มันจะรวมคนที่ชื่ออักษรเดียวกันมาอยู่ในห้อง มีอัจฉริยะคนหนึ่งอยู่ในห้องกับพวกเขาด้วย เขาชนะ2เกมแรกมาได้อย่างง่ายดาย ทันใดนั้น ตุ๊กตา4ตัวก็โผล่มาจากประตู เกมที่ 3 คาโกเมะ กฎของเกมนี้ พวกเขาจะถูกปิดตา ตุ๊กตาทั้ง4ตัวจะร้องเพลงวนรอบตัวของพวกเขา และเมื่อเพลงจบ พวกเขาจะต้องทายให้ถูก ว่าใครที่อยู่ด้านหลัง ชายอัจฉริยะอาสาเล่นเป็นคนแรก เขาปิดตาและเริ่มเล่นด้วยความมั่นใจ แต่ด้วยความไม่รอบคอบ เขาจึงไม่สามารถจดจำเสียงได้ว่าตุ๊กตาตัวไหนเป็นตัวไหน เขาตอบมั่วเพราะเวลาใกล้หมดแล้ว และโชคก็ไม่เข้าข้างเขา เขาตอบผิด ตุ๊กตายิงลำแสงเข้าไปควบคุมสมองของเขา หลังจากนั้นเขาก็เอาหัวโขกพื้นอย่างรุนแรง เขาไม่สามารถควบคุมหรือว่าหยุดมันได้ และหัวของเขา มันก็เละจนไม่เหลือซาก ตุ๊กตา4ตัวมุ่งหน้าไปหาหญิงสาวอีกคนในห้อง เธอบอกว่าเธอยังไม่พร้อมเล่นเกม แต่กฎก็มีบอกไว้ ถ้าเกิดว่าถูกเลือกแล้ว ผู้เล่นจะไม่สามารถปฏิเสธได้ ถ้าเกิดว่าไม่ยอมเล่น นั่นก็หมายถึงยอมตาย เธอคนนั้นก็เลยต้องยอมปิดตาแล้วก็เริ่มเล่น และด้วยความกลัวจากภาพสยดสยองที่เพิ่งเห็น มันก็ทำให้เธอไม่มีสมาธิ เธอใช้เวลาจนหมดโดยไม่ได้ตอบคำถาม และนั่นก็ทำให้เธอถูกฆ่าเหมือนกับคนก่อนหน้า ตุ๊กตาทั้ง4มุ่งหน้าไปหาเพื่อนของชุน แต่ว่าชุนก็อาสาจะเล่นแทน ชุนปิดตาและเริ่มเล่นเกม และเมื่อเกมจบ ชุนก็ยังไม่สามารถแยกเสียงได้ ตุ๊กตาตัวหนึ่งประกาศว่าเวลาหมด อีกคนก็พูดขึ้นมาเพื่อจะลงโทษและฆ่าเขา แต่ว่าตอนนั้น ชุนก็ได้ตอบออกมาว่าตุ๊กตาที่อยู่หลังเขาเป็นใคร ตุ๊กตาบอกว่าเวลาหมดไปแล้ว แต่ว่าความจริงนั้นไม่ใช่ ในรอบก่อนหน้า เขาได้แอบอัดเสียงตุ๊กตาตัวหนึ่งไว้ มันคือเสียงตุ๊กตาที่บอกว่าหมดเวลา เขาเปิดเสียงนั้นก่อนที่เวลาจะหมด ตุ๊กตาตัวหนึ่งจะได้บอกว่าจะลงโทษ และเมื่อเขารู้ตำแหน่ง เขาก็สามารถตอบได้ การเรียงแถวของตุ๊กตา4ตัวไม่เคยเปลี่ยน เขาจึงรู้ทันทีว่าใครอยู่ด้านหลังเขา เกมได้จบลงแล้ว ตุ๊กตา4ตัวได้สลายไป มีกุญแจตกลงมา และประตูก็เปิดออก มีชายคนหนึ่งวิ่งหน้าตั้งเข้ามาหาพวกเขา เกมที่ 4 ตุ๊กตาขี้เหงา เกมนี้ตุ๊กตาจะไล่ล่าคนที่อยู่คนเดียว และมันก็จะพาคนนั้นไปเล่นด้วย เล่นจนกว่าจะตาย ชายคนนั้นก็เลยขอเข้ามาอยู่ด้วยกับพวกเขา เพื่อนของชุนกลัวมาก เธอได้ขอร้องชุน ให้เขาห้ามปล่อยมือเธอเด็ดขาด ซึ่งชุนเองก็ให้สัญญา ในช่วงมัธยมต้น ในตอนที่เธอกำลังจะฆ่าตัวตาย ชุนก็ได้เข้ามาช่วยเธอไว้ เขาสอนให้เธอไปลงที่สิ่งของ อย่างน้อย มันก็ดีกว่าการจบชีวิตไปอย่างน่าเสียดาย จู่ๆอิจิกะก็วิ่งมาทางพวกเขา ถ้าอยู่คนเดียวก็เลยถูกไล่ล่า ชุนก็เลยเผลอปล่อยมือเพื่อนเข้าไปช่วยอิจิกะ พวกเขาเดินทางมาถึงห้องโถงหลัก มีบางอย่างขวางทางเอาไว้ พวกเขาต้องใช้กุญแจ7ดอก แล้วก็คน7คนในการเปิดประตู แต่พวกเขากลับมีกุญแจแค่3ดอก จู่ๆกุญแจอีก4ดอกก็ถูกโยนเข้ามา มันคือฝีมือของอามายะ เขาจัดการคนที่เหลือและขโมยกุญแจมาเรียบร้อยแล้ว และเมื่อคนและกุญแจครบ พวกเขาก็ได้เปิดประตูและมุ่งหน้าสู่ด่านถัดไป ทุกคนเปลี่ยนชุดและมุ่งหน้าเข้าสู่โซนหิมะ มีหมีขาวขนาดใหญ่โผล่มา และมันก็ได้ประกาศกฎของเกม เกมที่ 5 เกมจับโกหก ในเกมนี้มีกฎแค่ง่ายๆ แค่ตอบคำถามตามความจริง พวกเขาก็จะรอดไปได้ มาที่คำถามแรก มันคืออาหารที่แต่ละคนชอบ ทุกคนก็ต่างตอบคำถามไป แต่นั่นกลับทำให้หมีขาวโกรธ มีใครคนหนึ่งที่โกหก พวกเขาต้องโหวตว่าใครเป็นคนโกหก และคนนั้นก็จะถูกฆ่า มีคนหนึ่งตอบว่าชอบกินผัก ซึ่งก็แน่นอนว่าเขาถูกสงสัย เขาจึงถูกโหวตและโดนฆ่า คำถามต่อไป แต่ละคนชอบชุนหรือไม่ ทุกคนก็ต่างตอบออกไปเหมือนเดิม ทั้งเพื่อนและอิจิกะ ทั้งสองก็ต่างบอกว่าชอบชุน มีข่าวมีท่าทีโกรธอีกครั้ง มีใครบางคนที่โกหก มีข่าวได้บอกว่าไม่ต้องแปลกใจหรอกนะ มีใครบางคนที่เป็นพวกของเขา และคนนั้นก็แฝงตัวอยู่ในกลุ่มแต่แรก ทุกคนต่างสงสัยเพื่อนของชุน ถ้าจึงถูกโหวตแล้วก็โดนฆ่า การตายของเพื่อนทำให้ชุนเสียใจเป็นอย่างมาก แต่ว่านั่นมันก็ทำให้เขาได้รู้ความจริง รู้จนได้สินะ อามายะได้พูดขึ้น ชุนได้บอกกับหมีขาว ไม่มีใครในกลุ่มพวกเขาที่โกหก แต่ว่าคนที่โกหก มันก็คือหมีขาว แกน่ะไม่ใช่หมีขาวแต่แรก แกมันก็เป็นแค่หมีดำเจ้าโกหก เลือดของเพื่อนชุนได้ชาล้างสีของมัน ที่หมีขาวบอกว่ามีคนโกหก มันก็คือเจ้าหมีเองที่ไม่ยอมพูดความจริง และเมื่อชุนตอบถูก เจ้าหมีก็ได้สลายหายไป โซนน้ำแข็งได้สลายกลายเป็นเมืองโบราณ พวกเขาพบตุ๊กตาแม่ลูกดก เกมที่ 6 ยักษ์ ในเกมนี้จะมีหนึ่งคนที่ต้องเป็นยักษ์ ยักษ์ต้องตามหาคนที่เหลือแล้วก็พูดชื่อของคนนั้น จะมีกระป๋องถูกตั้งไว้ตอนที่เกมเริ่ม ถ้ายักษ์กลับมาเหยียบกระป๋องได้ เกมนั้นก็จะจบ แต่ว่าถ้าระหว่างนั้น คนสามารถมาเตะกระป๋องได้ คนก็จะเป็นฝ่ายชนะ และในเกมนี้ คนที่เป็นยักษ์ มันก็คืออามายะ ด้วยความเก่งกาจของเขา เขาก็สามารถจับทุกคนได้อย่างง่ายดาย ตอนนี้เหลือแค่ชุนเท่านั้น อิจิกะบอกให้เขาหนีไป เขาทำเพื่อคนอื่นมามากพอแล้ว เกมนี้มีกฎอีกข้อ คนที่มาเตะกระป๋อง คนนั้นก็จะระเบิด แต่ว่าเขาก็ไม่อาจปล่อยให้เธอตายได้ เขาสวมชุดเกราะและเข้าเผชิญหน้ากับอามายะ กฎอีกข้อของเกม ถ้าไม่เห็นหน้า ยักษ์ก็ไม่สามารถพูดชื่อได้ อามายะได้เข้าไปถอดชุดเกราะของชุน แต่ระหว่างนั้น ชุนก็เอาโซ่ผูกตัวอามายะไว้ ชุนก็เอาโซ่ผูกตัวอามายะไว้ และเขาก็กระโดดลงน้ำไป ชุดเกราะได้ถ่วงตัวอามายะ ชุนเองก็รีบปีนขึ้นมา ทั้งสองใช้แรงทั้งหมดที่มีมุ่งหน้าไปที่กระป๋อง และมันก็เป็นชุนที่สามารถเตะกระป๋องได้ ตุ๊กตาแม่ลูกดกได้บอกพวกเขา เล่นกันจริงจังไปได้ ยังไม่ได้บอกเลยนะ ว่าเกมนี้ต้องมีคนตาย มันให้พวกเขากินไอติมแก้เหนื่อย และเมื่อกินเสร็จ มันก็จะพาไปยังจุดจบของเกม ทุกคนต่างกินไอติมอย่างสบายใจ ชุนและอิจิกะ พวกเขาได้นัดกันไปเที่ยวหลังออกไปได้ แต่ว่าตอนนั้น อิจิกะก็ได้เห็นบางอย่าง เธอได้กล่าวขอโทษกับชุน เธอไม่อาจไปเที่ยวตามสัญญาได้แล้ว ไอติมพวกนั้นมันมีข้อความถูกเขียนอยู่ และนี่ต่างหากคือเกมสุดท้าย เกมแห่งการเสี่ยงโชค จะมีแค่2คนที่รอดไปได้ นั่นคือชุนและอามายะ ส่วนคนที่เหลือ พวกเขาก็ถูกลำแสงยิงจนสลายหายไป เกมทั้งหมดได้จบลงแล้ว ชุนและอามายะ พวกเขาคือ2คนที่รอดมาได้ ทั้งสองมายืนอยู่บนลูกบาศก์ พระเจ้าน่ะ มันไม่มีอยู่จริง ชุนได้พูดขึ้น แต่ว่าตุ๊กตาก็ได้บอกเขา นายคิดผิดแล้ว ชุนได้หันกลับไป มีชายปริศนาคนหนึ่งมายืนต่อหน้าเขา และชายคนนั้น เขาก็คือพระเจ้า นี่คือเกมเทวดา ที่พระเจ้าได้สร้างขึ้น